ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ วันนี้เราจะมานะคะในชาวราศีกันนะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหน ชาวราศีกันผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ชาวราศีกันนะคะ อ่า คุณต้องการความรักแบบไหนนะคะ คุณต้องการคนรักแบบไหนนะคะ ขอพลังงาน energy นะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปใหม่นะคะ กดเป็นกำลังใจนะ subscribe ให้ช่อง JP16 Tarot Channel หมอแจนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณเพื่อนๆ ที่อยู่ประเทศสปปลาวด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาพูดคุยกัน ขอบคุณสำหรับการดูดวงส่วนตัว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ โอนเงินนะคะ โอนเงินแล้วก็นะคะ แจ้งเวลาที่คุณจะดูนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ คุยกับหมอนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ดูเป็นแบบว่า ห้าคำถามอ่า ห้าคำถาม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอนเงินเสร็จแล้วก็พิมพ์คำถามทิ้งไว้นะคะ ไม่นานหมอจะตอบให้นะคะ แล้วก็เลขมงคลนะคะ การเงินนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าอยากได้ความรักนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าคนสายเปย์หรือว่าคนต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าคุยกับหมอหรือว่านะคะรับเลขมงคลนะคะ คนเราถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็จะได้เนาะโอเคเอาตามนี้แล้วกันเนาะ นะคะไพ่ใบแรกนะคะ Ten of Swords The Tower นะคะ Page of Pentacles Judgment นะคะ Death นะคะ Two of Swords นะ ชาวราศีกันบอกว่านะคะ ไม่ต้องการคนที่เข้ามาความสัมพันธ์แบบแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บไม่ไม่ต้องการความสัมพันธ์คนรักที่เป็นแบบชั่วคราว คนรักที่เป็นแบบเจ้าเวรนายกรรม คนรักที่แทงข้างหลังผิดหวังรักสามเศร้าเราสามคน คุณไม่ต้องการ คุณไม่ชอบแบบนี้นะคะ ถ้าเข้ามาคุณจะตัดจบไปนะคะ คนที่เหมือนเจ้าเวรนายกรรมนะคะเขาบอกฝากมานะว่าไม่ต้องเข้ามานะจ๊ะ คนที่มีใครเลือกหลายคนหรือว่าเป็นรักสามเศร้าเราสามคนเขาไม่ต้องการนะ หรือว่าคนไหนที่มีอดีตที่แบบว่ายังเจ็บปวด หรือว่ายังค้างคาจิตใจแล้วลืมความรักเก่าความรักเก่าไม่ได้นะคะ ไปไปมามากับกับมีอารมณ์ไม่แน่นอนในความรู้สึกคิดไปคิดมาจะคบไม่คบนะคะ เดี๋ยวคบเดี๋ยวเลิกนะ ที่เป็นอะไรที่หนักเหนื่อย ชาวราศีกันไม่เอาค่ะนะคะ say goodbye นะ โอเคนะคะเขาจะเข้ามาทางไหนนะคะ โอเค จะติดต่อกันทางไหน จะได้พบเจอกันทางไหนบ้างนะคะ มาเช็ค energy กันเลยหกใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เข้ามาทางนะคะโซเชียลออนไลน์นะคะ เป็นพลังงานความรักที่รู้จักกันตั้งแต่วัยประถมวัยมัธยมนะคะ สมัยเรียนนะคะ สมัยทำงานนะคะ บางคนก็อาจจะพบเจอกันการที่เราไปธนาคารอะนะคะ ไปธนาคาร บางคนก็เป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่กลับมาก็ได้เนาะ อาจจะพบเจอมีคนอยากมาเริ่มต้นใหม่นะนะคะอืมมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่เจอกันทางเน็ตนะคะเป็นความรู้สึกที่แบบอยากมีความสุขอีกครั้งแล้วแหละนะคะตัดจบไปกับความรู้สึกที่เอ่อยังไงอะความรู้สึกที่หึงหวงความรู้สึกที่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวบางครั้งบางคราวคุณไม่เอาคุณไม่ต้องการและคุณอยากจะเอาคนที่เข้ามาดีๆอ่ะนะคะเป็นพรหมลิขิต destiny แล้วแหละที่ทำจะจะทำให้ความรักนะคะได้พบเจอเนื้อคู่ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ โอเค นะคะความรู้สึกแรกที่เขามีต่อคุณอ่านะอยากทักทายมีพลังงาน passion ที่แบบอยากทักทายอยากติดต่ออยากสื่อสารมีความรักอยู่นะให้เต็มเปี่ยมเลยอ่า King of Cups นะคะ King of Swords อ่ะมีความรักความอ่อนโยนนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวในตัวเรานะคะแล้วก็มีความชัดเจนให้เราเลยอ้าว King of Wands มาเลยค่ะนะคะ เขาบอกเขามี passion อ่ะจะมาแบบชัดเจนจะมาแบบถูกต้องนะ แต่บางครั้งความสัมพันธ์ที่มาแล้วปุ๊บสักพักหนึ่งอาจจะหยุดเงียบไปก่อนเนาะหรือยังไงหรือว่านะคะชาว อ่าราศีกันนะชาวกันอาจจะแบบว่าหยุดดูสถานการณ์ก่อนนะคะบางคนก็เข้ามาแบบด้วยความรวดเร็วเกินไปนะคะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเรารอดูสถานการณ์ก่อนใจเย็นๆนะคะที่รักเนาะอะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะเป็นนะคะ โอเคลักษณะเนื้อคู่ของคุณราศีอะไรธาตุอะไรอะบอกมาหน่อยค่ะ โอเค The Sun เป็นคนหน้าตาดีอาจจะมีพลังงานที่เด็กกว่าอ่ะ The Sun ใครที่รอใครคนนั้นสักคนหนึ่งนะนะที่จบที่จากไป เพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยนะคะเคยทำงานด้วยกันเคยติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะอาจจะมีการมาเริ่มต้นใหม่ไหมเป็นคนที่คุณรอคอยหรือรอคอยเนื้อคู่ที่ดีที่ดีที่สวยงามอืมความรักที่ดีงาม Knight of Cups นะ นะคะ โอเคนะคะเขารู้สึกต่อคุณเหมือนคุณเป็น The Sun นะ อืม The Sun น่ะนะก็คือเป็นเหมือนดวงอาทิตย์เวลาอยู่ด้วยกันคบกันคุยกันมีความสุขนะคะเคมีเข้ากันเคมีตรงกันหน้าตาดีรูปร่างบุคลิกลักษณะดีอาจจะเป็นคนที่โดดเด่น popular ฮอตฮิตอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำงานเก่งเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูว่า นะคะลักษณะราศีธาตุนะ ธาตุน้ำพฤษภกันมังกร นะราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกแล้วก็มีพลังงานของราศีเมษนะ เป็นคนที่ อ่ามีพลังงานของ The Devil ชาวราศีมังกรอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์ก็ได้นะอาจจะเป็นคนมียศมีตำแหน่งนะคะ มียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ชาวราศีมังกรได้ด้วยนะคะชาวราศีเมษนะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่า ไพ่บทสรุปจะบอกว่ายังไงบ้างขอหกใบนะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะตอนแรกอาจจะคุยคุยอยู่กับคนอื่นหลายคนอะจับมือกับคนอื่นอยู่ไหมนะ แล้วเราก็รู้สึกผิดหวัง เราก็เลยถอยออกมาหรือเปล่าเป็นแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะรู้จักจากเพื่อนนะคะ แล้วก็พัฒนาไปกลายมาเป็นความสัมพันธ์มาเป็นคนรัก ความสัมพันธ์มันเป็นไปอย่างช้าๆนะ หรือว่าเพื่อนอาจจะแนะนำให้อ่าเจ็ดเหรียญบอกเลยนะ ความสัมพันธ์นี้ช้านะ ไม่ต้องรีบนะคะ ในความสัมพันธ์ชาวราศีกันนะคะ อาจจะโฟกัสการทำงานหาเงินอะไรไปก่อนดูๆกันไปนะคะ เพราะว่ามีแค่เจ็ดเหรียญเนาะ King of Wands นะ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ บางครั้งความสัมพันธ์อาจจะแบบ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกรอะไรก็ได้นะ เป็นคนต่างชาติ อายุแตกต่างกันศึกอายุแตกต่าง ศาสนาวัฒนธรรมอะไรก็ได้นะคะ ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆศึกษาแล้วก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ นะ Seven of Swords นะคะ ระวังด้วยว่าเขาคนนั้นนะคะ อาจจะอาจจะแบบว่าเก็บอดีตที่เจ็บปวดของเขามาก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่พ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ เป็นคนที่ยังมีความรู้สึกในอดีต บางทีคบกับคุณสักพักหนึ่งด้วยความรวดเร็วปุ๊บ สักพักหนึ่งก็สตันแล้วก็หยุดไปหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ได้ด้วยนะ ค่อยๆดูในความสัมพันธ์ด้วยนะ บางคนอาจจะแบบว่าเพิ่งเจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าเข้ามาก็ได้นะ ค่อยๆดูค่อยๆคุยค่อยๆคบกันไป หรือบางทีชาวราศีกันบางคนก็อาจจะยังเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ที่เคยโดน หักหลังผิดหวังรักสามเศร้าเราสามคนผิดหวังในอดีตอะไรก็ได้นะ ที่มันไม่ทันตั้งตัวคบกันอยู่ดีๆเขาก็หายไปเงียบไปอะไรแบบนี้ ถ้าเราเจอคนใหม่หรือนะคะ <coughs> เจอความรักเขาคนนี้แล้ว ก็ค่อยๆดูนะ ไม่ต้องรีบนะคะเนาะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูว่า <coughs> ไพ่แนวโน้มในอนาคตนะคะ ว่าอย่างไรบ้างนะ แนวโน้มในอนาคต Queen of Wands อ่า เป็นไปอย่างได้ดีสวยงามนะ The Star นะคะ The Star เนี่ย บางคนก็คือต้องรอให้เขาเยียวยาใจก่อนนะ หรือตัวคุณอาจจะต้องเยียวยาจิตใจ อ่ะ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ บางทีใจเราอาจจะยังไม่พร้อม อ่ะ บางคนอาจจะไปขอพรไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ะ ขอพร ขอให้เจอคนที่ดีงาม ขอให้ความรักสมหวัง ไม่อยากเจอคนที่ไม่ดีมาหลอกลวงอะไรรักสามเศร้าเราสามคนเราไม่เอาแล้วนะ ชาวราศีกันบอกแบบนี้ บางคนก็อาจจะเจอผู้ใหญ่ใจดีคอยมาอุปถัมภ์เป็นแสงสว่างให้เรา บางทีเราอาจจะเจ็บปวด ในความสัมพันธ์มาเรามาเจอเขาคนนี้ก็ปลอบโยนจิตใจเรา อ่ะ เป็นคนที่ดีงาม มาคอยเป็นผู้ใหญ่ใจดีมาคอยช่วยเหลือเยียวยาจิตใจเราอาจจะแตกต่างภาษาวัฒนธรรม เขาคนนี้อาจจะแบบว่า ยังไงอ่ะ อ่า เป็นคนที่ เป็นคนที่เคร่งศาสนา เป็นคนที่มีศาสนาประเพณีวัฒนธรรมแตกต่างกับเราอายุฐานะวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรได้ทุกสิ่งอย่าง ชนชาติศาสนาภาษาอายุนะคะ <coughs> มีความแตกต่างนะคะ Three of Pentacles ก็คืออาจจะติดต่อมาจากทางงานทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ตทางเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ บางครั้งเราอาจจะไปเที่ยวไปดูงานไปศึกษางานไปเรียนต่อมีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย ไปเจอ เราบางคนก็เดินทางไปต่างประเทศไปเจอนะคะอ่าไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกอะไรก็แล้วแต่ที่ต่างประเทศบางคนก็ไปทำบุญนะเดินทางท่องเที่ยวไปสนามบินอ่ามีการเดินทางอ่ะไปเจอกันที่ต่างประเทศไม่ได้เจอกันที่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะคะหรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนที่อยู่คนละจังหวัดคนละที่คนที่ห่างไกลของกับเรานะนะคะแต่เขาคนนั้นนะคะ เราต้องดูดูก่อนนะว่าบางทีนะการที่เขาคนนั้นน่ะนะต้องดูให้เคลียร์ก่อนด้วยนะว่าเขาคนนั้นนะคะ ค่อยๆช้าๆนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะค่อยเป็นค่อยไปให้มีความหวังนะคะมีกำลังใจว่าเราจะเจอคนที่ดีงามนะคะที่รักชาวราศีกันนะ เอาละนะคะตามนี้อืมนะทีนี้ Angel Dream อยากจะบอกอะไรชาวราศีกันมั้งคะเกี่ยวกับลักษณะเนื้อคู่นะคะตัวนี้เป็นการแบบดูดวงทั่วไปนะคะดูดวงแบบเหมือนเราดูซีรีส์สนุกๆเนาะอย่ายึดถือเอาเป็นใช้ชีวิตในประจำวันให้ดูเป็นเหมือน guideline นะคะบางครั้งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะให้เราดูเหมือนว่าเอ๊ะเราดูซีรีส์เรื่องหนึ่งนะฟังฟังไปดูดูไปชมชมไปนะคะเนาะแต่อยากทำให้ด้วยใจนะคะที่รักเพื่อนๆทุกคนนะ โอเค นะเขาบอกว่าที่ผ่านมานะชาวราศีกันคงจะหนักเหนื่อยเหมือนกันเนาะเจอแต่คนที่เป็นเหมือนงูพิษร้ายเนาะนะคะโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังนะคะคบคบกันอยู่ดีๆก็ไปหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะมีคนของเขาแล้วก็ไม่ยอมบอกมาตอนนี้เราเรียนรู้นะคะการเจริญเติบโตของทางชีวิตทางจิตวิญญาณเราโตขึ้นแล้วนะนะคะความรักนะคะมันไม่ได้อยู่ในห้วงความฝันในจินตนาการหรอกนะสัมผัสกับความเป็นจริงนะคะมันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดเราต้องการนะคะบางครั้งนะคะความสัมพันธ์มันต้องเป็นไปอย่างช้าๆนะทีละขั้นตอนมองจากความเป็นจริงนะคะอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำโดดเด่นเขาคนนี้อาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับแบบน้ำหรือเราต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลอ่าอยากไปท่องเที่ยวทางน้ำอะไรอย่างนี้อาจจะได้เจอกันนะตอนนี้เขาบอกว่าคุณแข็งแกร่งนะทั้งชีวิตและจิตวิญญาณอาจได้เติบโตแล้วล่ะได้เรียนรู้ว่าความสัมพันธ์แบบไหนคือรักจริงคือหลอกลวงหรืออะไรนะ โอเคอ่ามาแล้วนะพลังงาน energy คุณบอกว่าคุณคอย คอยที่จะ ไหว้พระสวดมนต์หรือขอพรหรือเดินทางไปทำบุญท่องเที่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไปวัดไหว้พระวัดที่ใกล้น้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอ่านั่นแหละนะเพื่อไปขอพรขอให้เจอเนื้อคู่เจอคนที่ดีนะไม่เอาคนที่หลอกลวงรวมทั้งระวังตัวสำหรับคนที่แบบว่านะคะบางทีอาจจะแบบ เป็นคนที่จิตใจดีชาวราศีกันเนี่ยคอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้หรืออะไรเงี้ยแต่บางครั้งเขาคนนั้นก็อาจจะไม่ได้จริงใจกับเราก็ได้ต้องคอยดูดีๆนะความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาก็ดูอย่างช้าๆและอย่างใจเย็นๆนะคะที่รักนะท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาหาหมอแจนได้นะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการชมคลิปดีๆเดี๋ยวหมอแจนจะทำคลิปให้เรื่อยๆนะคะที่รักนะในดวง Pick a Deck ต่างๆสามารถเข้าไปชมกันได้ในช่อง playlist หมอจะทำไว้ว่าถ้าคุณมีคำถามต้องการคำตอบก็เข้าไปดูในช่องนั้นนะ ดวงดวงลักษณะเนื้อคู่สามารถดูยึดถือได้ตั้งแต่ลัคนาที่เป็นราศีแบบไทยแบบตะวันของเรายึดถือแบบทางตะวันตกนะคะผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะที่รักเนาะเอาขึ้นไว้ตรงหัวคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะยังไงขอให้พบเจอคนที่ดีงามนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ